ถ้าว่าเป็นกองจ้องบ่ขาย
พี่ไปฝากซื้อเพราะว่าผมมีรับหิว
อ้าว อะไรวะ บักโอโลมึงก็ขายตัดหนาเองเนี่ยนี่
สิรับหิวไหม
นี่มันรับหิวอีหยัง เขาสิว่าให้
ขายเจ็ดสิบเก้าผมไปขายละร้อยมีผู้ใดรับหิววะ
ตัวขายอร่อยมันบ่ เอาไปขายพี่ขามหัวจักบาทร้อยยี่
มา
เอาเจ้าจะดมไหม
ที่อำนาจเจริญนะครับผม
จัดตัว ใครอยากหิ้วนะบอกน้องเบนได้นะกระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาท
มีรับหิ้ว เนี่ยนะเจ็ดสิบเก้า
แต่บัตรรวมค่าส่งเด้
ซื้อแล้วก็บุกกระซังผมเอา บวกเพิ่มร้อยหนึ่ง
เออจัดไปใครอยากได้ก็ทัก
ค่าส่งกับ
บ้านฟ้ามา
ห้าสิบบาท
เออได้อันไหนเนาะครับยาดมเด้อจ้า แค่หมูกับพี่จ้า
แคบหมูก็มีเออ
ข้างหลังมึงเด้ขายยังไงนะ
เอ้าแคบหมูมี
โอ้ยสักทีเนี่ย
เหมือนอาบเราพี่น้อง
โอ้ยบัก
ขายบ่ออกเลย
ฮาโอโลมึงนี่เนาะ สวยอีหลี
ทั้งหยาบทั้งเหนียว
โอ้แค่เดี๋ยวบอกให้อายเนาะ
แม่นสุดอันสองเดือนก่อนป่ะนี่เพื่อขายมาได้
สามเดือนก่อน
สามเดือน
ที่ยูรีเป็นล่มนั่นแหละเอาให้มันถือใจมึงซะบอกคักๆเอาให้อายนั่น ศูนย์ได้ปะ
มาเอาขายโลขายโล
จักบาทขายโล
แล้วบาทไปขายตัวมันเหม็นอับเนาะสามเดือนหรอ
โอ้โอ้ยเนาะ
ไอ้นม
น้องสวยดี ผู้จัดการคนใหม่มานี่ดูผู้จัดการนั่น ผู้จัดการเนี่ยนี่
บ่รับตำแหน่งผู้จัดการ
ผู้จัดการ ผู้จัดการคนใหม่
รับตำแหน่งหัวหน้าคอนวอยพ่อบ่เอาของผู้จัดการนี่พ่อใหญ่บนผู้เดียวด้วย
เอาเอากับเบ้าให้ฟังมันจบไปตี้ ผู้จัดการฉาก
ผู้จัดการฉาก
เออนี่ฉากทุกอย่างนี่พอซื้อๆฉากบ่งามบ่เรียบร้อยมูเจ้าดาสิ้นจังเด้อเพราะว่าเราเป็นผู้จัดการฉาก ถูกต้องบ่
ผู้จัดการฉากแล้วก็ผู้จัดการเวทีบ่
เออ เนี่ย
ผู้จัดการเบื้องหลังว่าสันต่อ
แมนถ้าบ่เรียบร้อยเธอโดนนะ มื้อนี้ฉันมาในนามพ่อค้าเด้
พ่อค้าแคบหมูเตะ
ยาดม
โอ้ยาดม
ฟินแห้งเด้อมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อบูดอยู่นี่ชิดจังภาพนะเบิ่ง
โอ้วันนี้มีบูธเป็นแห้งจากหนุ่มรอสองหนุ่ม
นี่ใช่มามามานี่
นั่นก็คือหนุ่มนิกกี้แล้วก็หนุ่มแคบหมู
ใช่นี่ บูดอยู่นี่เด้อพี่น้องเย้ตรงขามหานเด้อมาอุดหนุนจุนเกียร์บักฮอดหน้างานแล้วครับพี่น้องถึงหน้างานแล้วนะครับป้าดคนคือหลายเลยพี่น้องเออแม่ค้าไหม เพียบเลย แม่ค้าเยอะมากอันนี้เจ้าเทียนของอันนี้เด้อ เจ้าของงาน ป้าดคนเยอะมากมันไปฝั่งนั้นได้ไหมนิกกี้ นิกกี้ นิกกี้ไปฝั่งนั้นได้ไหม ไปพุ่นก็ได้ อะไรนะไม่ไม่อ้อมอ้อมข้างหลังได้ไหม เอาอันบูดยาดมมาลงครับพี่น้องบูดยาดมไม่ลงให้บอด หลังเวทีไปเดี๋ยวบอ เออนี่ นานๆมาทีนะ นานๆมาที เดี๋ยวมาเสยวันหนาหานวะ <laughs>
ป้าดพี่น้องมาหอดหลังเวทีแล้วนะคะ มือนี้ FC บอกว่าอยากกินตอบอเดี๋ยวสิขัวมาสู้กินว่าสันพี่น้องเบิงของโปรดมากป้าดขอบคุณนะคะ อันนี้มาจากไสเนาะค่ะ
น้ำปีกเนี่ยค่ะ
โอ้อยู่น้ำปีกนี่เอง
ใกล้ๆนี่เอง
น่าอีสมากทุกคนผู้ใดกินเป็นแน่เนาะผู้ใดหูจักว่ามันคือตัวอีหยัง
แบ่งกันกินเด้อขวดร้อนัๆค่ะ
คร บขอบคุณนะคะ
อ่ามีหอดกุ้งมีหอดไก่มีหอดกงหอดไก่ นี่ทรงสิ้น นี่ยังนี่ทอด กุ้งอีกโอ้ไม่ได้ใส่กุ้งนี่ดูดิ
มาจากแม่นิดาไอ
โอ้ขอบพระคุณนะครับผมแม่นิดานี่ยังนี่สกายไม่ได้ใส่นี่
ผัดเผ็ดกบ
โอ้ยไม่กินเอ็นของขึ้นจากของเนาะ
เอางัวมาให้
โอ
งัว้นักร้องตะวันแดงอำนาจเจริญเอามาให้
ยเนาะ โอ้ผัดเผ็ดกบ
พิเศษให้ไอ้กล้องมานะ
โอ้ยไอ้โมกินกบ นี่นะครับผมกับกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอดจังเพิ่นกับว่าในมาเพิ่นก็สร้างงานพิมพ์ไว้เพิ่นก็ไปแล้ว
เออบอสจัง
เออบอดจัง นี่ก็มี นี่ แบบดีดิแต่ว่าหากบ่ได้แอมคือหมู่เพราะว่ามันฮ้อนหลาย มันส่งคือสิบ่ได้ฝนตกหรอกครับก็เลยบ่ได้แอมหลาย ก็มีแต่ ตำนี่ครับ กวางเขากวางออกกวางหู้ล่มเขา ตรงนี้เพิ่นเอี่ยมหมดได้นี่ล่มบ่เขาได้หายใจบ่ออกเด้นี่
เอาผัดเผ็ดกบ
นี่
บ้าน
อันนี้เฮือนผู้เนี่ยกับอันเฮือนอันผู้น้ำมูล ครับ อืม อันนี้ก็หลังเวทีนะครับ นี่กำลังคนทัวร์กำลังมั่วครับผม กับข้าวก็เยอะแยะนะครับผมเจ้าภาพจัดมาให้เต็มที่นะครับผมมันจะน่ากินแบบไปแล้ว พ่ออ้วนไปใส่น้อป่ะนี่เนาะ นี่บ้านผู้ที่จังตะกายอยู่นี่กองไว้อยู่ครับ อันนี้
เอาตอนมาฝากค่ะ
อ๋อครับผม
ขวดตอนมาฝาก
ต่อ
แมน
เอาคือมีต่อ
เอามันเบิ่งที่แหละกับน้องสแตมนี่
ใช่ครับ ขอเบิ่งเนี่ย
ไป
ใส่เป็นอะไรต่อ
มามาพยากรณ์
ปาดคือได้กินต่อเดี๋ยววาสนา ให้กินน้ำเลยเด้อ
เออ
มากินข้าว
บัวแพงแพง
โอ้นี่ล่มเขาล่มบออกได้นี่
แมนครับ
เฮือนหลังไงตัวนี้
บ้านหลังไงบ้านหลังไง
โอ้พี่น้องบ้านหลังไงครับอันนี้เพิ่นอยู่น้ำกันเบิดตัวนี้เพิ่น
ว่าจะป้าแดกตวงมาฝากกระยานมันเหม็นปากกัน
เอาเต็นเดียวกันเบิด
โอ้ยระวังเหี่ยวแล้วนี่ตำหง
มาเด้อครับมาหลังไว้ที่
เอาไปไหมเอา
กินของน้ำกัน โอ้มีเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่มันกินของแซ่บเด้อพี่น้อง
อยากเอาแคบหมูมาซ้นให้ตัวนี้
มาครับโอ
ตัววันตัว้
ย
ยังนั่นยังนั่นอะไรนั่นอะไรนั่น
ตัวตัวมันขัวไหมว่าหันนี่
โอ้นี่ตัวบ่
เฮ้ยตัวต่อเลยนี่ พี่น้อง
เอ้ย
บ่มันเงียบเงียบอยู่บ่
นี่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 
เป็นยังไง
ก็
กูย่าน
ว้าว
อะไร
มัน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 
มันยังไงต่อ
ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เอาต่อมาสู่กินโอ้บ่ได้กินโดนละมันครับแซ่บหลายขอบคุณหลายๆครับ
เปิดนี่นะครับผมต้มกบผัดเผ็ดกบ
ครับ
หัวตัวตัวอ่อนกุ้งเผา เค เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ อันนี้จากบ้านน้องยุรีนะครับ อันนี้ อันนี้จากผู้ใดครับ ตัวต่อ
ต่อจากบ้านผมเนี่ย
บ้านเจ้าเนาะนี่ครับ อันนี้ก็ขอบคุณออแอร์ทีมงานตะวันแดงอำนาจเจริญนะครับแล้วก็ไอ้จอยนะครับ ผม ต้มกบกับผัดเผ็ดกบมาให้นะครับนี่เอามาผมแต่ว่าไอ้กองเราบ่กินนะครับเพราะว่าไอ้กองนั้นหนาคือกบ ขอบคุณหลายๆครับ มาด้วยยุรี
ขอขอบคุณของจากแม่ๆนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณแม่จันกับแม่น้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ขอขอบคุณชุดนอนจากแม่ลุงนะครับ จะได้เอาไปงานพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแม่มนนะครับ ส่งเสื้อมาให้ย่านะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแม่นิชานะครับที่ส่งกระเป๋ามาให้นะคะ เพราะว่า นี่สามอันเลยนะครับ เพราะว่าอันเก่าใช้มาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะก็ขอขอบคุณแม่นิชา แล้วก็ขอขอบคุณจากแม่น้อยแม่จานแม่ลุงแม่มนด้วยนะครับแล้วก็กางเกงจากแม่เอด้วยนะครับนี่ขอบคุณกางเกงจากแม่เอนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้แล้วงานแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้อีหลาขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณบอสบีขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณพี่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะคะ ทีม costume แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่หน้าเวทีแล้วก็ในไลฟ์สดด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมาลัยจากด้อมตาหวานนะคะ ขอบคุณเชฟก้อย ห้าร้อย บาท ขอบคุณแม่ขวัญ สองร้อย บาท ขอบคุณแม่เปียก สามร้อย บาท ขอบคุณแม่วีนา สามร้อย บาท แล้วก็ขอบคุณแม่มน สองร้อย บาทนะคะ ขอบคุณที่ฮักและกะเอ็นดูอีหลานะคะ พรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เสร็จงานคืนนี้ก็เดินทางต่อเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฮักและเอ็นดูอีหลานะคะ ใครให้กลับมา ใครให้เท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ